ในส่วนของ sector หนึ่งที่เรายังชื่นชอบนะครับและยังมองบวกก็คือกลุ่ม Tech Consult นะครับจริงๆกลุ่ม Tech เนี่ยชอบหมดนะฮะ แต่ถ้าจะชอบตัวที่เราเลือกเนี่ยคือตัว Beryl 8 นะครับ
หุ้นในกลุ่มที่ปรึกษา ICT จะได้ประโยชน์อะไรกับเรื่องของกระแส Virtual Bank และกระแสรวมทั้งแนวโน้มการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยกับเขาด้วยหรือเปล่า ธีมกลุ่มนี้น่าสนใจไหมอยู่ในเรดาร์ของหลักทรัพย์กสิกรบ้างไหมครับคุณนิกครับ
อันนี้อยู่นะครับเพราะว่าในส่วนของ sector หนึ่งที่เรายังชื่นชอบนะครับและยังมองบวกก็คือกลุ่ม Tech Consult นะครับแล้วก็ที่พี่ยุทธนาถามเนี่ยคือในส่วนของตัว Virtual Bank ก็คือธนาคารไร้สาขานะครับ
ครับ
ซึ่งในหุ้นในกลุ่ม Tech Consult เนี่ย จริงๆก็จะมีอย่างตัว BE8 หรือว่าตัว Beryl 8 นะครับตัว
ครับ
Bluebik IIG นะครับ หุ้น Tech Consult เนี่ยจะได้อานิสงส์จากในส่วนของธนาคารไร้สาขาเนี่ยนะครับเนื่องจากจริงๆลูกค้าหลักๆของตัวกลุ่ม Tech Consult เนี่ยจะเป็นกลุ่มแบงค์นะครับแล้วถ้าเกิดอนาคตเนี่ย อีก 1-2 ปีข้างหน้าเนี่ยตัวธนาคารไร้สาขาเนี่ยนะครับมันมีความชัดเจนว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับอย่างน้อยเนี่ย บริษัทเราเนี่ยนะครับจะได้ อานิสงส์จากการที่ฐานลูกค้าเนี่ยนะครับเป็นแบงค์เขาน่าจะมีการจ่ายงานให้ครับ
นะครับน่าจะเข้าทางนะน่าจะเข้าทางนะครับ โดยเฉพาะ ขอกรณีศึกษาหุ้นในกลุ่มนี้อย่าง BE8 เห็นบทวิเคราะห์นะครับของหลักทรัพย์กสิกรไทยนะ recommend ขึ้นมาด้วยนะครับ Beryl 8 Plus นะครับน่าสนใจตรงไหนน่าสนใจยังไงครับ BE8 เนี่ยครับคุณนิกครับ
ที่เราสนใจเนี่ยนะครับหนึ่งเลยก็คือเราคิดว่าจริงๆกลุ่ม tech เนี่ยชอบหมดนะฮะ แต่ถ้าจะชอบตัวที่เราเลือกเนี่ยคือตัว Beryl 8 นะครับก็คือเราคิดว่า หนึ่งเลยก็คือ หุ้นกลุ่ม tech เนี่ยนะครับในช่วงนี้นะครับเรามองว่าได้อานิสงส์ตามหุ้น tech ต่างประเทศนะครับจะเห็นได้ว่า ตัว tech ในฝั่งสหรัฐเนี่ยนะครับเริ่มที่จะฟื้นตัวนะครับ ในส่วนของ อันที่2เนี่ยก็คือเราคิดว่ากำไรเนี่ยนะครับในส่วนของตัว Beryl 8 เนี่ยนะครับ กำไร quarter ที่4เนี่ยจะโตทั้ง year on year และ Q on Q นะครับมีโอกาส record high นะครับแล้วก็ปี 23เนี่ยนะครับกำไรก็โต double digit นะครับ แล้วก็อันที่3เนี่ยอย่างที่เมื่อกี้บอกพี่ยุทธนาไปก็คือกระแส virtual bank เนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับ มีโอกาสที่ Beryl 8 เนี่ยจะได้อานิสงส์ตามด้วยครับ
นะครับ BE8 นะครับตัวเนี้ยหลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อด้วยไหมครับคุณนิกครับ
ครับจริงๆเป็นตัวที่เราแนะนำลงทุนมาในช่วงก่อนหน้านะครับ
ราคาเป้าหมายพื้นฐานหลักทรัพย์กสิกรไทยให้ BE8 เอาไว้สักเท่าไหร่ครับคุณนิกครับ
ล่าสุดเนี่ยนะครับเรายังคงมุมมองที่69บาทนะครับ
หลักทรัพย์กสิกรไทยให้เป้าหมายที่พื้นฐานของ BE8 ไว้นะ69 บาทนะครับ69 บาท และนี่ก็คือหลักสูตรที่ 12 หลักสูตรสดหลักสูตรแรกของปีนี้นะครับ เริ่มเรียนวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้แล้วตอนทุ่มหนึ่งนะครับ เริ่มเรียน ครั้งแรกวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้แล้วตอนทุ่มหนึ่ง Top 5 Bank หุ้นธนาคารสู่ความมั่งคั่งนะใครลูกศิษย์อาจารย์เอเชิญครับใครลูกศิษย์อาจารย์ป๊อปเชิญครับหรือใครที่ยังไม่เคยเรียนกับทั้งสองท่านก็เชิญด้วยนะครับช่วงนี้เปิดรับสมัครแล้วนะครับ เปิดรับสมัครแล้วศิษย์เก่าศิษย์ใหม่เชิญได้เลยสนใจสแกน QR Code หน้าจอหรือทาง LINE ครับพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ